สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สปปลาวพี่น้องทั้งฝั่งไทย มื้อนี้บ่าวพรพามาเบิ่ง พ่อย่าพายที่เพิ่นเป็นเมีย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 น้อยน่ะมีเมียเด็กน้อย บริเวณ ดินลาวนี่โอ้ยน้ำนี่ตลอดแล้งตลอดฝนนี่มันเราก็ยัง เลี้ยงงัวนี่เนาะซื้องัวมาจาก เป็นฟาร์มเลี้ยงนี่โอ้โห มันบ่ได้แม่น แคบๆได้นี่นะ บริเวณที่ของเราเนี่ยบ่าวพรก็ยังสัมภาษณ์เราอยู่ แล้วย่างขึ้นมาก่อนมาเบิ่งบริเวณ สถานที่ของเราเนี่ย หลายอีหลีดินเราน่ะ อืมเราไปเอาเมียเด็กน้อยอายุสิบห้า สิบหกอยู่บ้าน <coughs> ทัดๆไปน่ะ มามื้อนี้เพราะว่า <coughs> เมีย <coughs> โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อ ไอ มามื้อนี้เพราะว่าเมียเพราะว่าป้าเมียอีกแล้วอ้าวนั่นเอา ย่านได้ป้ากันอยู่ย่านบ่ยั่งยืนเนาะเดี๋ยวเอาเมียเด็กน้อย ผิดกันอีกแล้วป้ากันแล้วเขาหาเรื่องอยู่เนาะ มันก็หาเรื่องแหล้วเนาะเด็กน้อยเนาะ ย่านบ่ได้อยู่นำกันอยู่ว่าซั่น มันไปสัมภาษณ์สัมมานะเพราะเอ้าผิดกันธรรมดาเอาปีนค่ำอีกแล้ว เบิ่งสถานการณ์นี่ย่านบ่ได้อยู่นำกันอยู่ต่อไปนี่ สักสิไป อยู่นำให้หยังดินเจ้าของก็มีหลายซั่นมา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นี่ก็โอ้โห น้ำก็บ่อึด สะดวกสบายเลยนี่ นี่รถบ่พรนี่ซ่อนเข้ามานี่ไกลเติบนี่ทางลงมานี่ นี่เด้อนี่ ทางก็สะดวกอยู่นี่มัน ทางลาดยางผ่านนา เฮือนเรา ลงไปบ้านหลักสามสิบห้ากันนะครับมาจากเซโนเนาะมื้อเช้ามาจากเซโนนี่ก็สิบกว่ากิโล เขามาบ่พรมาลัดอยู่ทางเขาบ้านห้วยยางเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงเด้อมื้อนี้ก็ยังบ่ได้กลับอยู่ดอกสิไปต่ออยู่นี่ ให้เบิ่งบรรยากาศที่ดินของเรานี่ นะ กว้างขวาง นี่เฮือนหลานเราก็บ่แล้วดอกนี่เฮือนลูกเฮือนหลานเรานี่ ก็เลยเอาเสื้อผ้ามาแจกเราแหน่ก็ซื้อของ <coughs> ของบริจาคเราก็บ่มีฐานะก็บ่มีปานใดดอกแต่ ดินนี่เราก็ขายหลายเบิดแล้วว่าซั่น ขายหลายไร่แล้ว อืม ยังอยู่นี่ ก็บ่หลายปานใด พี่น้องป้องปายเพิ่นก็ แยกย้ายกันไปเบิดแล้วว่าซั่น แต่ก่อนมันสิเป็นป่าไม้ใหญ่หลายนี่เขาตัดเบิดแล้วมีแต่ป่าไม้น้อยบัดนี้ นี่ เครือธรรมชาตินี่ก็โอ้ย เอาไว้นี่ก็ดีคือกันนี่ อย่าไปตัดมันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่รถบ่าวพรกับบ่าวยังนี่มาจากบ้านไผ่นี่ มาลัดกันนี่ สิได้ไปขึ้นไป หารถปิกอัพอยู่ทางพู้นย่างลงมานี่ก็ประมาณ โอ้ หลักกิโลหนึ่งพุ่นละ มาเบิ่งดินลาวนี่นี่เมียลาวก็อยู่คนละบ้าน ว่าเลิกกันอีกแล้วว่าซั่นอ้าวยังปีนไปปีนมาอยู่นี่ ถามว่าพรก่อนว่าพรยังสัมภาษณ์อยู่ รถมอเตอร์ไซค์สองคัน ถามมึงทางขึ้นไปนี่ มาเด้อพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อมาอยู่นี่พี่น้องหลายอยู่ มีแต่คนนำทาง สบายดีสวัสดี